พี่ยูกะ พี่ยูกับพิจารณาเอา <laughs> ก็เว้าไปเว้า คุณเหมียวจะพูดจริงซะส่วนใหญ่นั่นแหละแต่ที่ที่พูดเล่นพูดหัวนี่บ่แม่นหยังเด้พี่ พี่ยูเพิ่นจังบ่ยังนิ่งกับเฮาปานใดถ้าเฮาพูดจริงไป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 เหมือนเป็นทางการนั่นบ่ได้ค่ะ เพราะเราช่องเราไม่ได้ทำเขียนคอเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ตั้งหัวข้อไว้อะ <coughs> พวกนั้นทำได้ ทำช่องตรงนั้นได้ อ่าส่งสติกเกอร์พี่ก็ส่งสองส่งสามเด้อพี่เด้อเอา อย่าขานคือคุณ <laughs> สวัสดีจ้าคนสวย <laughs> ข่อยมุสายเจ้าแม่นบ่ข่อยว่าสิบ่ขึ้น เออเพื่อนเพิ่นก็อยากให้ข่อยขึ้นข่อยก็เลยขึ้น อยากขึ้นเนาะค่ะ แกจะทำตามนั่นแหละ ขยันและสู้เอาค่ะเขามักคนขยันเด้อค่ะเด้อพี่บุญญาภาพี่ยู่เขามักคนขยัน คุณขยันลงคลิปวันละสิบคลิปยี่สิบคลิปก็ทำไป ว่าแต่มีคลิปสั้นเด้ คลิปยาวนั่นเอาชั่วโมงเอาสามสิบอย่าไปเน้นสั้นๆสิบนาทีห้านาทีคือหมู่ข่อยว่าหมู่ข่อยมันผ่านแล้ว ผ่านแล้วแต่ผู้ที่ผ่านแล้วบางคนเขาก็ทำช่องตรงนั้นให้มัน ได้ได้จับใจความได้เนื้อหาของเขานั่น เขาเจ้าอันนั้นคือเขาเขาตั้งใจทำตรงนั้นอันนี้คุณเหมียวบ่ส่งงานไป ทำหน้าที่ส่งงานเฉยๆตรงนั้นน่ะวิดีโอคุณเหมียวแต่ก็ถ้าผลงานดีเขาก็จะโอเคอยู่ละมั้งเนาะเธอว่าอะไรจ้าคนสวยสวัสดีค่ะคุณเหมียวสวัสดีค่ะคุณเบน สวัสดีค่ะคุณเบนจมาศเลิฟห้าเลิฟห้าจ้า นั่นแหละ ถ้ามีผู้ถามคุณเหมียวก็เว้าไปได้อยู่ ให้เว้าเอาเลยเป๊ะๆไปเลยกับบ่แมนเพราะว่าช่องคุณเหมียวนี่ทำทักทายเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะโชคดีในทุกๆเรื่องทุกคนค่ะเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่จะเข้ามาเอ่ออ่า เข้าดาวด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆ ตอนเย็นนะคะอาจจะ เข้าดาวถ้าฉันได้ไปกินฉันก็บ่ได้ฉันก็จะเบรกเด้อมื้อแลง ฉันจะเข้าดาวนำบ่ <laughs> เข้าดาวถ้าได้เข้าดาวจริงๆฉันก็จะแอ๊กแอ๊กไปหา <laughs> ตื่นมาตั้งน้ำลอกไก่เขาจ้า <laughs> ขันดีแต่ สวัสดีครับคุณเบญจมาศคุณเรนลาเกียนทักทายนะคะคุณสวย ทักทายเพื่อนๆกันไป ก่อนก็สงสัยจะตื่นมาเข้าห้องน้ำเพิ่นนี่ เวลาเพิ่นจะนอนแล้วเด้อค่ะ <coughs> นอนตั้งแต่ตีใดเนาะเห็นเพิ่นโพสต์อยู่ ก็ตื่นบางตีสิตีห้านี่ เพื่อนบ้าน บ่ขึ้นไล่บ่คุณว่าซั่นพะนะเอ้า โอ้ข่อยว่ามันมุดเจ้าอั่น ขึ้นไปแว่นทางอื่นแล้ว เนาะ เพื่อนเพิ่นก็ใจดีเด้เมื่อคืนข่อยยังนั่งไล่อยู่ผู้เดียวคุณบุญพี่บุญญาภาค่ะเมื่อคืนคุณเหมียวไล่อยู่ผู้เดียว ก็ว่าได้แต่ว่าก็มีเพื่อนอยู่หาหก สวัสดีเก้าล้านดวงตาที่อยู่ด้านบนเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ตื่นมาตสวัสดีค่ะ คุณเลนไผคะคุณเลนลาเคนหล่อบ่จ้ะรอค่ะรอเดี๋ยวเพิ่นจะปูไฟใส่อยู่ มือหลังก่อนเพิ่นว่า บ่แม่นข่อยก็แล้วกัน เบิ่งข่อยย่าง ก็ปวดเส้นเอ็นขาข่อย โอ้ดีดี สงสัยเพิ่นเปลี่ยน พี่บุญญาภาไปแล้วเนาะค่ะเนาะที่วางไหน หลบๆฉากๆมีเพื่อนผู้ติดตามแปดร้อยเจ็ดสิบสามคน วิดีโอยังหน่อยอยู่ค่ะ วิดีโอสั้นคลิปช็อตนะคะ อ่า พี่บุญญาภานี่ก็ ไล่แนวตั้งเลยเด้อค่ะเด้อพี่เด้อบ่ต้องเอาแนวนอนค่ะ ส่งคลิปช็อตน่ะ แต่ถ้าคลิปยาวนั่นวิดีโอยาว ที่ส่งงานเขาพี่เอา เอาไอ้แนวแนวนอนค่ะ ถ้าวิดีโอยาวส่งงานค่ะ เอาวิดีโอแนวนอนก็ได้ ถ้าบ่แนวนอนก็เอาแนวตั้งก็ได้ แนวไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าส่งวิดีโอเป็นเรื่องเป็นราวก็ แนวนอนเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าไลฟ์สด แนวตั้งไปเลยพี่ เพราะว่า เพื่อนจะได้เขาหาหลาย เขาจะส่งกัน มองเห็นไหมคะ ค่ะการมองมองเห็นให้เฮา ถ้าถ้าเฮาขยัน คือคุณเหมียววานเขาให้เองเด้ค่ะ เขาจะให้ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ หัวคนมาล่อนั่น <laughs> เขาสิให้หลายให้มาเองเขาชอบคนขยัน โอ้ยคุณเหมียว